เราไปเรื่องของปลาหมอคางดำกันหน่อยดีกว่านะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลออกมาประกาศจูงใจประชาชน ให้มาช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องของปลาหมอคางดำเปิดจุดรับซื้อทั่วประเทศเนี่ย75 จุด แล้วก็ให้ราคาเยอะมาก จากไม่ถึง 5 บาทเนี่ยกลายเป็น 15 บาทต่อกิโลกรัม แต่ว่าล่าสุดเหมือนจะเกิดปัญหานะฮะผู้ประกอบการแพปลาที่รับซื้อออกมาสะท้อนบอกว่าถึงตอนนี้ ราคาก็ยังไม่ชัดเจนแล้วบางเจ้าเตรียมที่จะถอนตัวติดตามได้จากรายงานครับ
ถ้าเรามีเยอะอะแล้วรับไม่ได้เนี่ยใครเป็นคนแบกใครคะ
ไม่ต้องห่วงครับทุกอย่างเราเตรียมพร้อมหมดครับผมบอกแล้วแค่เปิดมา3 วันก็จะไม่เหลือแล้ว
แพปลาปิ่นกมลในพื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นหนึ่งในจุดรับซื้อปลาหมอคางดำ ราคากิโลกรัมละ 15 บาท ตามมาตรการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่หวังจะสร้างแรงจูงใจให้มีการกำจัดปลาหมอคางดำออกจากระบบนิเวศ แต่ผ่านมาแล้วเกือบ1 สัปดาห์ แพปลายังเงียบเหงา เพราะผู้ประกอบการไม่กล้ารับซื้อ เนื่องจากยังมีความกังวลเกี่ยวกับความไม่ชัดเจนของมาตรการ ทั้งรับซื้อแล้วจะไปส่งที่ไหน รับเงินคืนได้เมื่อไหร่ เกรงว่าต้นทุนค่าขนส่ง ค่าดำเนินการต่างๆ อาจจะไม่คุ้มค่า และยังมีปัญหาสำคัญที่ผู้ประกอบการไม่สามารถรับซื้อปลาหมอคางดำที่ราคากิโลกรัมละ 15 บาท ตามรัฐบาลกำหนดได้ ซึ่งหากยังไม่มีความชัดเจน ก็อาจจะต้องขอถอนตัวจากการรับซื้อปลาหมอคางดำ
ทางเราเป็นผู้ซื้อเนี่ยเราค่อนข้างจะที่จะแบกรับเรื่องน้ำหนักเรื่องการเงินทางรัฐบาลให้เครดิต15 วัน เราจะต้องสำรองเงินไปก่อนอย่างเงี้ยคือรัฐบาลให้ผลตอบแทนเราแต่ถามว่า ค่าขนส่งมันก็เป็นภาระ
ด้านเจ้าของบ่อเลี้ยงกุ้งรายนี้บอกว่าเห็นด้วยกับมาตรการรับซื้อปลาหมอคางดำกิโลกรัมละ 15 บาท แต่ควรจะเปิดรับซื้อระยะยาว เพราะปลาหมอคางดำระบาดในพื้นที่สมุทรสงครามมานานกว่า 10 ปีแล้ว หากรับซื้อแค่เดือนเดียว คงไม่มีทางจะหยุดการแพร่ระบาดได้ และก่อนหน้านี้จังหวัดสมุทรสงครามเคยรับซื้อมาแล้ว1 ครั้ง แต่ก็ไม่ช่วยอะไร เหมือนเป็นการแก้ปัญหาแบบขายผ้าเอาหน้ารอด จึงอยากฝากให้รัฐบาลรับผิดชอบอย่างจริงจัง
ไม่เชื่อครับ ผมว่าคุมไม่ได้
ครับ เพราะอะไรถึงไม่เชื่อ
มันปลาตัวนี้มันควบคุมยากมากครับ การควบคุมของเขาน่ะที่ว่าเดือน ผมว่าไม่ได้ผล ผมอยู่กับธรรมชาติตรงนี้ผมพูดได้เลยว่า ภาย1 เดือน ผมว่าควบคุมไม่ได้
ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับทราบปัญหา และสั่งการให้มีการประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการแพปลาให้เรียบร้อย พร้อมเน้นย้ำการรับซื้อปลาหมอคางดำต้องไม่สร้างภาระต้นทุนให้ผู้ประกอบการ
จุดรับซื้อต่างๆที่มีปัญหาเราพยายามจะแก้ปัญหาเป็นรายวันนะครับเนื่องจากว่าการประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญบางครั้งพี่น้องที่ตั้งโดยเฉพาะพี่น้องแพ นะครับกลุ่มแพที่รับซื้อบางครั้งไม่ค่อยเข้าใจระบบของกรมประมงเราต้องมีการควบคุมเราจะมีการปล่อยให้มีการเคลื่อนย้ายจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งไม่ได้เด็ดขาดไม่งั้นมันไม่สามารถควบคุมได้ดังนั้นมันอาจจะไม่สะดวกต่อท่านที่เป็นจุดรับซื้อสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวกรมประมงจะประชาสัมพันธ์และแก้ไขนะครับ
สำหรับจุดรับซื้อปลาหมอคางดำ 75 จุดใน 16 จังหวัดทั่วประเทศ จะเปิดรับซื้อเป็นระยะเวลา 1 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคมนี้ และหากสิ้นสุดระยะเวลารับซื้อแล้ว กรมประมงและการยางแห่งประเทศไทย จะร่วมกันพิจารณาขยายเวลารับซื้ออีกครั้ง โดยในช่วง 5 วันที่ผ่านมา มีเกษตรกรและชาวบ้านนำปลาหมอคางดำมาขายแล้วกว่า 90 ตัน ณัฐกรทองประหยัดถ่ายภาพ กีรติพุระหงษ์ สำนักข่าววันนิวส์ รายงาน
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ